นิทานเรื่อง มังกรน้อยกับแผนที่โบราณ ตอนที่1การค้นพบแผนที่ลึกลับ ในหุบเขาที่แสนเงียบสงบมังกรน้อย ไฟอาศัยอยู่กับครอบครัวในถ้ำที่เต็มไปด้วยของเก่าจากบรรพบุรุษ ไฟเป็นมังกรที่ชอบสำรวจและใฝ่รู้ วันหนึ่งในขณะที่เขากำลังค้นหาสิ่งของเก่าในมุมลึกของถ้ำ เขาบังเอิญพบหีบไม้เก่าที่ถูกปิดผนึกไว้ ด้วยความตื่นเต้นเขาเปิดหีบออกมา และพบแผนที่เก่าที่วาดด้วยเส้นสีทอง และสัญลักษณ์ที่เขาไม่เข้าใจ ไฟรู้สึกได้ว่าแผนที่นี้ไม่ใช่แค่แผนที่ธรรมดา แต่มีความลึกลับซ่อนอยู่ไฟนำแผนที่ไปให้ แฟล นกฮูก นักปราชญ์ที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ใหญ่ แฟลเล่าว่า แผนที่นี้เป็นแผนที่โบราณของอาณาจักรมังกรทอง ที่สูญหายไปเมื่อหลายพันปีก่อน แต่ยังไม่มีใครเคยพบมัน ด้วยความอยากรู้และความฝันที่จะเป็นมังกรผู้กล้าหาญ ไฟตัดสินใจ เริ่มต้นการผจญภัยเพื่อไขความลับของแผนที่ ทิ้งความสงบสุขในหุบเขาไว้เบื้องหลัง และก้าวเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและท้าทาย ตอนที่2การเดินทางเริ่มต้น เช้าตรู่วันถัดมาไฟตัดสินใจออกเดินทางตามแผนที่ที่พบ แม้จะรู้สึกตื่นเต้น แต่ความกลัวเล็กๆ ก็แทรกซึมในใจเมื่อเขาคิดถึงอันตรายที่อาจเจอ เขาแพ็คเสบียงเพียงเล็กน้อย และนำแผนที่ใส่ในถุงสะพาย แฟลนกฮูก นักปราชญ์มาส่งไฟที่ขอบหุบเขา พร้อมให้คำแนะนำว่าเส้นทางแรกจะนำไปสู่ ป่าแห่งความมืด สถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยพืชเรืองแสงและหมอกหนาที่ลวงตาก่อนบินจากไป แฟลมอบขนนกเรืองแสงให้ไฟเพื่อช่วยนำทางในที่มืด เมื่อเข้าไปในป่าไฟรู้สึกได้ถึงความเงียบแปลกประหลาด ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระวัง ไม่นานนักเขาเผชิญหน้ากับเงาแห่งความกลัว สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากความหวาดกลัวในจิตใจ มันพยายามล่อลวงไฟให้หลงทางด้วยเสียงกระซิบ และภาพหลอนของอันตรายที่ไม่มีอยู่จริง ไฟพยายามรวบรวมความกล้าเขาหลับตาลงหายใจเข้าลึกๆ และนึกถึงคำพูดของแฟลที่ว่า บางครั้งความกลัวเป็นเพียงเงาที่เราสร้างขึ้นเอง เขาเปิดดวงตาอีกครั้ง และพบว่าภาพหลอนทั้งหมดได้หายไป เมื่อพ้นจากป่าแห่งความมืดไฟมองเห็น เส้นทางข้างหน้าเปิดกว้างขึ้น แม้จะรู้ว่าการเดินทางยังอีกยาวไกล แต่เขาเริ่มรู้สึกถึงพลังใจและความมั่นคงในตัวเองที่มากขึ้น ตอนนี้จบลงพร้อมการมองเห็นภูเขาใหญ่ไกลลิบลับ ซึ่งเป็นเป้าหมายถัดไป ตอนที่ 3 การพบเพื่อนใหม่ หลังจากผ่านป่าแห่งความมืดไฟเดินทางมาถึงบริเวณที่ราบริมแม่น้ำ ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำใสราวกระจก และหมอกอ่อนๆที่ลอยอยู่เหนือพื้นน้ำขณะกำลังพักดื่มน้ำไฟเห็นเงาขนาดใหญ่พุ่งผ่านใต้น้ำอย่างรวดเร็ว ไฟตกใจแต่พยายามทำใจกล้าทันใดนั้น หญิงสาวมังกรสีฟ้าอ่อนที่มีเกล็ดแวววาวและครีบหลังโผล่ขึ้นจากน้ำ เธอแนะนำตัวว่า ลูน่า มังกรน้ำผู้ดูแลลำธารสายนี้ ลูน่าสนใจแผนที่ของไฟและเล่าให้ฟังว่า เธอเคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับอาณาจักรมังกรทอง แต่ไม่เคยมีใครมาถึงได้ เพราะมีอุปสรรคมากมาย ลูน่าตัดสินใจเข้าร่วมการเดินทาง เพราะอยากพิสูจน์ความจริงในตำนานเช่นกัน ทั้งคู่เดินทางต่อไปจนถึงที่ราบหินลึก ซึ่งเต็มไปด้วยโพรงและซากต้นไม้เก่า ขณะกำลังสำรวจพื้นดินสั่นสะเทือน และมังกรดินตัวใหญ่สีน้ำตาลเข้มก็โผล่ขึ้นมา โซ มังกรดินผู้แข็งแกร่งเข้าใจผิดคิดว่าไฟกับลูน่ามารุกรานถิ่นของเขา ทั้งสามปะทะกันชั่วครู่ก่อนที่ไฟจะชี้แจงเรื่องการเดินทาง โซจึงสงบลง และหลังจากฟังเรื่องราว เขารู้สึกท้าทายและอยากร่วมการผจญภัยเพื่อช่วยฝ่าฟันอุปสรรคที่ต้องใช้พลังดินของเขา ตอนนี้ไฟลูน่าและโซรวมทีมกันทั้งสามมังกรแตกต่างกัน แต่เข้ากันได้ดี ด้วยความร่วมมือและมิตรภาพที่เริ่มก่อตัว พวกเขาออกเดินทางต่อไปสู่จุดหมายที่แผนที่ชี้นำ นั่นคือ หุบเขาสายลม สถานที่ที่เต็มไปด้วยปริศนาอีกครั้ง ตอนนี้จบลงด้วยภาพของทั้งสาม เดินเคียงกันไป ท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่สาดลงบนผืนดิน ตอนที่ 4 ความจริงของแผนที่ หลังจากเดินทางผ่านหุบเขาสายลม ซึ่งเต็มไปด้วยลมแรงและเส้นทางวกวน ฝ่ายลูน่าและโซมาถึงปลายทางที่แผนที่ชี้นำ พวกเขาพบกับประตูหินขนาดใหญ่ที่มีลวดลายมังกรและอักษรโบราณสลักไว้ ฝ่ายใช้เวลาถอดรหัสสัญลักษณ์บนแผนที่ และพบว่ามันคือคาถาที่จะเปิดประตู เมื่อพวกเขาเปล่งเสียงคาถาตามคำใบ้ในแผนที่ ประตูค่อยๆเปิดออกเผยให้เห็นอาณาจักรโบราณที่ถูกซ่อนเร้นไว้มาหลายพันปี ทุกอย่างเงียบงันและดูเหมือนจะถูกหยุดเวลาไว้ แต่ที่ใจกลางของอาณาจักรคือแท่นหินที่มีคริสตัลมังกรทองส่องแสงเรืองรองในขณะที่ไฟเข้าใกล้คริสตัลทันใดนั้นเงามืดปกคลุมไปทั่วบริเวณ เจ้าเงาดำ ซึ่งเป็นผู้เฝ้าอาณาจักรปรากฏตัวขึ้น มันกล่าวว่าแผนที่นี้เป็นบททดสอบไม่ใช่เพื่อนำสมบัติไป แต่เพื่อพิสูจน์ว่าผู้ที่มาถึงมีคุณค่าพอที่จะช่วยคืนชีพอาณาจักรแห่งนี้ เงาดำสร้างอุปสรรคครั้งสุดท้าย ทดสอบทั้งสามมังกรด้วยความกล้าหาญ สติปัญญา และความร่วมมือฝ่าย ต้องแก้ปริศนา ลูน่าใช้พลังน้ำของเธอในการช่วยคลี่คลายกับดัก และโซใช้พลังดินในการสร้างเส้นทางใหม่เพื่อฝ่าฟันอุปสรรค เมื่อพวกเขาผ่านการทดสอบ เงาดำกลับกลายเป็นแสงสว่างที่ไหลเข้าสู่คริสตัลมังกรทอง ทำให้อาณาจักรที่เคยหลับไหลกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ตอนนี้จบลงด้วยการที่ทั้งสามมังกรมองดูอาณาจักรฟื้นฟู พร้อมทั้งตระหนักว่า การเดินทางนี้ไม่ใช่แค่การค้นหาสมบัติ แต่เป็นการค้นพบคุณค่าที่แท้จริงในตัวพวกเขาเอง ตอนที่ 5 สมบัติล้ำค่า อาณาจักรโบราณที่เคยถูกปิดตายกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ดอกไม้เรืองแสงเริ่มเบ่งบานแม่น้ำใสไหลเอื่อย และเสียงนกแว่วดังจากทุกมุม ฟ้าสีทอง สาดแสงลงมาสู่แท่นหินกลางเมืองที่คริสตัลมังกรทองตั้งอยู่ ฝ่ายลูน่า และโซรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับความงดงามที่ฟื้นคืนชีพ เจ้าเงาดำ ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนร่างเป็นวิญญาณมังกรทอง ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พร้อมรอยยิ้มอบอุ่น มันกล่าวว่า สมบัติล้ำค่าที่พวกเจ้าค้นหาไม่ใช่เพียงสิ่งของ แต่คือบทเรียนแห่งความกล้าหาญความสามัคคี และความมุ่งมั่น คริสตัลมังกรทองเปล่งแสงครั้งสุดท้าย และส่งพลังพิเศษเข้าสู่ร่างของมังกรทั้งสาม ฝ่ายได้รับพลังแห่งแสงสว่างที่ช่วยให้เขานำทางในความมืดได้ ลูน่าได้รับพลังน้ำที่สามารถรักษาบาดแผลและฟื้นฟูธรรมชาติ ส่วนโซได้รับพลังดินที่สามารถสร้างความมั่นคง และพลังป้องกันให้แก่ผู้อื่น ก่อนที่พวกเขาจะออกจากอาณาจักร คริสตัลมังกรทองได้แบ่งส่วนหนึ่งให้ไฟ นั่นคือแสงทองเล็กๆที่อยู่ในรูปของหยดน้ำ เขาเข้าใจว่านี่ไม่ใช่สมบัติธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเขาได้พิสูจน์ตนเองแล้ว ทั้งสามเดินทางกลับหุบเขาของไฟ และนำพลังที่ได้รับมาใช้เพื่อช่วยชาวหุบเขาให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ไฟเรียนรู้ว่าความกล้าหาญความเสียสละ และมิตรภาพเป็นสมบัติที่มีค่ามากที่สุด ตอนจบ ฝ่ายลูน่าและโซนั่งมองพระอาทิตย์ตกบนหน้าผา ด้วยความรู้สึกอบอุ่นที่ได้พบกัน และสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ พวกเขาต่างรอคอยการผจญภัยครั้งใหม่ที่รออยู่เบื้องหน้า